ในปี พ.ศ. 2524 เกิดเหตุการณ์ที่แม้แต่ผู้คนในภูเก็ตบางคนยังไม่กล้าเอ่ยถึง เหตุการณ์ที่ไม่ได้เป็นแค่ไฟไหม้ธรรมดา แต่เป็นไฟที่เผาไหม้ความเจ็บปวด ความลับ และชีวิตของผู้หญิงหลายสิบชีวิตลงไปพร้อมกัน ซ่องโกเหล็ง ซ่องไม้ไผ่ที่ดูภายนอกเหมือนกระต๊อบหลังเล็กๆ ธรรมดา ตั้งอยู่ห่างจากย่านชุมชนไม่มากนัก แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า ด้านในของมันคือ ขุมนรกของหญิงสาวที่ไม่มีทางเลือก ที่นี่คือสถานบริการที่รับหญิงสาวจากหลายพื้นที่ ทั้งจากภาคอีสาน ภาคเหนือ และประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว หลายคนถูกหลอกมาว่าจะได้ทำงานดีๆ มีรายได้ส่งกลับบ้าน บางคนขายตัวโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังขาย จนกว่าจะสายเกินไป หญิงสาวที่ไม่ยอมรับแขกจะถูกลงโทษด้วยความโหดร้าย ไม่ใช่แค่การดุด่าหรือทำร้ายร่างกาย แต่ถูกอดอาหาร ขังไว้ในห้องมืด และล่ามโซ่ไว้ที่ขา ให้รู้ว่าชีวิตนี้ไม่มีทางหนีไปไหนได้ หนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าว่า เธอเคยถูกล่ามอยู่ในห้องถึง 3 วัน โดยไม่มีแม้แต่น้ำดื่ม เพียงเพราะเธอไม่ยอมยิ้มให้แขกคนหนึ่ง แต่แล้ว เช้าวันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เสียงไซเรนดังสนั่นไปทั่วเมือง ควันดำพวยพุ่งขึ้นเหนือหลังคาเมือง เด็กนักเรียนในโรงเรียนเทศบาลเห็นก่อนใคร วิ่งกันออกไปดูด้วยความตื่นเต้น ก่อนจะกลายเป็นความตื่นตระหนกเมื่อเห็นไฟกำลังลุกไหม้ ซ่องโกเหล็ง ไฟโหมอย่างรวดเร็ว บ้านไม้ไผ่และหลังคาฟาง กลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี คนในละแวกนั้นพยายามวิ่งเข้าไปช่วย ทั้งชาวบ้าน เด็กเทคนิค กู้ภัย หลายคนฝ่าเปลวไฟโดยไม่คิดชีวิต รถดับเพลิงมาถึงช้าเกินไปสำหรับบางคน และเร็วไม่พอสำหรับหลายชีวิตที่ติดอยู่ข้างใน